สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ในวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยโดยเฉพาะทีมชาติรุ่นเล็ก U16 ครับ ที่กำลังเตรียมตัวไปแข่งชิงแชมป์เอเชีย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจนะคะ
ข้อมูลที่เราได้มานี่ก็มาจากหลายทางเลยครับ ทั้งประกาศทางการจากสมาคมเองเลย อันนั้นก็จะมีรายชื่อมีกำหนดการแข่งชัดเจน
อือหือ
แล้วก็มีสีสันจากโซเชียลมีเดียด้วยครับ อันนี้สะท้อนเสียงเชียร์จากชุมชนเลย โดยเฉพาะที่โรงเรียนบ้านกุดเชียงมีขอนแก่น อันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องโรงเรียนเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าคุยกันจริง ๆ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจทีมชุดนี้ให้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ดูรายชื่อว่ามีใครบ้าง แต่อยากจะมองไปถึงศักยภาพผู้เล่นแต่ละคนด้วย แล้วก็เส้นทางการพัฒนา แล้วก็ที่สำคัญเลย คือพลังจากข้างล่างนะคะ จากชุมชนจากโรงเรียนที่ดูเหมือนจะหนุนน้องๆ กลุ่มนี้ขึ้นมาเยอะเลย
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข่าวใหญ่ก็คือสมาคมประกาศรายชื่อแล้วเนาะ 12 คนวอลเลย์บอลหญิง U16
ค่ะ 12 คนสุดท้ายที่จะไปแข่งชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 2
ครั้งที่ 2
ใช่ค่ะ รายการนี้จะจัดที่เมืองอัมมาน ประเทศจอร์แดน วันที่ 1 ถึง 8 พฤศจิกายน ปี 2568 นู่นเลยค่ะ
โอ้โห ปีหน้าเลย ยังมีเวลาเตรียมทีมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ถือเป็นเวทีสำคัญนะคะ ให้เด็กๆ รุ่นใหม่ได้ไปเจอเกมระดับทวีป ได้วัดฝีมือกับชาติอื่นในเอเชีย
เก็บประสบการณ์กันไป
ใช่ค่ะ ประสบการณ์ระดับนานาชาติครั้งแรก ๆ ของหลาย ๆ คนเลย
แล้วปกติทัวร์นาเมนต์ระดับเยาวชนแบบนี้ครับ อย่าง U16 เนี่ย เขาคาดหวังเรื่องผลงานหรือว่าเน้นพัฒนามากกว่ากันครับ
อืม โดยทั่วไปนะคะสำหรับทีมเยาวชนเป้าหมายหลัก ๆ เลยก็คือเรื่องพัฒนาผู้เล่น ให้ได้สัมผัสเกมระดับสูง ๆ ความกดดันในเวทีนานาชาติ ผลการแข่งขันก็มองละค่ะ แต่ว่าโจทย์หลักจริง ๆ มักจะเป็นเรื่องประสบการณ์กับพัฒนาการระยะยาวมากกว่า
เข้าใจครับ
แต่แน่นอนค่ะเวทีเอเชียก็เป็นโอกาสสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ แล้วก็วัดมาตรฐานเราเทียบกับเขาด้วย
ครับผม งั้นเรามาไล่ดูรายชื่อ 12 คนกันหน่อยดีกว่าครับ ว่ามีใครตำแหน่งไหนกันบ้าง
ได้เลยค่ะ ทีมชุดนี้ก็คัดมาจากทั่วประเทศเลยนะคะ มีความหลากหลายดี เริ่มที่ตำแหน่งเซตเตอร์ หรือตัวเซตมี 2 คนค่ะ คือเด็กหญิงพิมนรีเอกกุลวิทย์กับเด็กหญิงปราณปริยาสุขเจริญ
มี2คนก็สลับกันลงได้ปรับสไตล์ได้
ใช่ค่ะ ต่อมา outside hitter หรือหัวเสา อันนี้มีเยอะหน่อย 4 คนเลย เด็กหญิงจามีกรแคนแก้ว เด็กหญิงณัฐชาทองคำ เด็กหญิงชยานุชอินทนู แล้วก็เด็กหญิงพิชยาดากุลรัตน์
โห4คนนี้แสดงว่าตำแหน่งนี้เด่นหรือไม่ก็ แข่งขันกันสูง
น่าจะอย่างหลังนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นตำแหน่งที่ทีมเน้นเกมรุกด้วย
ครับ
ตำแหน่ง opposite หรือบีหลัง มี 2 คนค่ะ เด็กหญิงเอ็มมานูเอลโอเจอากากับเด็กหญิงอุมารินแก้วกาหลง
ตำแหน่งนี้ตัวทำแต้มหลักเลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก ถัดไป middle blocker หรือบอลเร็ว มี 3 คน เด็กหญิงกันนิกาบุญรอด เด็กหญิงประภานันพิมพคัน และเด็กหญิงธัญรัตน์ดอดศรีเนตร อันนี้ก็แกนหลักเกมรับหน้าเน็ตเลย
ทั้งบล็อกทั้งบุกเร็ว
ค่ะ แล้วก็สุดท้าย libero ตัวรับอิสระมีคนเดียว เด็กหญิงโชติกาทองตัน รับเหนียวๆไปเลย
ครบทีมครับ ดูจากรายชื่อก็มาจากหลายที่ แต่เหมือนมีประเด็นหนึ่งที่โซเชียลพูดถึงเยอะคือเรื่องโรงเรียนบ้านกุดเชียงมีที่ขอนแก่น
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ชี้ว่าโรงเรียนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มีเด็กติดทีมชุดนี้นะ แต่เหมือนเป็นแหล่งบ่มเพาะนักกีฬาเก่ง ๆ มาหลายรุ่นแล้ว มีคนบอกว่าสร้างทีมชาติมาหลายคน คว้าแชมป์มาก็เยอะ
โห การที่โรงเรียนในระดับอำเภอระดับชุมชนทำได้ขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับระบบพัฒนากีฬาบ้านเรา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าการพัฒนากีฬามันไม่ต้องพึ่งแค่ศูนย์ฝึกใหญ่ ๆ ในกรุงเทพเสมอไป พลังจากชุมชน ความทุ่มเทของครูของโค้ชในโรงเรียน การสนับสนุนจากท้องถิ่นเนี่ยมันสร้างนักกีฬาคุณภาพได้จริง ๆ นะคะ เหมือนบ้านกุดชิงนีเนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเลยของการสร้างฐานรากแข็งๆจากต่างจังหวัด ซึ่งมันสำคัญมากต่อวงการกีฬาโดยรวมเลยค่ะ
แล้วในชุด U16 ล่าสุดนี้มีใครมาจากกุดเชียงมีบ้างครับ
มี2คนค่ะที่มาจากโรงเรียนนี้ ก็คือเด็กหญิงอุมาริน แก้วกาหลง หรือน้องแป้ง ตำแหน่ง Opposite กับอีกคนคือเด็กหญิงพภานันท์พิมพาคัน หรือน้องปิ่น ตำแหน่ง Middle Blocker ค่ะ
โอ้สองคนจากโรงเรียนเดียวกันในรุ่นเดียวกันเลย ไม่ธรรมดาจริง ๆ
ใช่ค่ะ ตอกย้ำความสำเร็จของโรงเรียนเขาเลย
ในโซเชียลเนี่ยเห็นมีคนให้กำลังใจน้องสองคนนี้เยอะเลยครับ ใช้ภาษาถิ่นด้วยนะ สู้เขาเด้อลาอะไรแบบนี้
น่ารักมากค่ะ
หรือเจาะจงเลย สู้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 เด้อปิ่นแป้ง ให้ได้แชมป์กลับมา มันดูอบอุ่นผูกพันกันมากๆ
ใช่ค่ะ มันคือความภูมิใจของคนในชุมชนจริง ๆ เป็นกำลังใจที่ส่งตรงถึงตัวน้องๆเลย แล้วก็มีโพสต์จากคุณครูท่านหนึ่งด้วยค่ะ ชื่อครูโจณัฐวุฒิศรีพันชาติ ท่านโพสต์ประมาณว่า ภูมิใจที่เห็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกไว้ ออกดอกออกผล เติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้ โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกดีนะคะ
สื่อถึงความทุ่มเทระยะยาวเลยนะเนี่ย มองเห็นแววเด็กตั้งแต่เล็ก
ค่ะ หัวใจของการเป็นโค้ชเลย
ๆ และไม่ใช่แค่ปั้นเด็กติดทีมชาตินะครับ เห็นว่าโรงเรียนนี้เคยได้แชมป์ระดับประเทศด้วย
ใช่ค่ะ มีข้อมูลบอกว่าเคยได้แชมป์วิทยุการบินปี 19 รองแชมป์ปี 60
รายการใหญ่เลยนะวิทยุการบิน
ใช่ค่ะ แล้วยังได้รองแชมป์ยูโรเค้กบีชวอลเลย์บอลปี 60 ด้วย แสดงว่าเก่งทั้งในร่มทั้งชายหาดเลย
ผมไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ มันยืนยันคุณภาพเลยนะว่าการลงทุนลงแรงในระดับโรงเรียนเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ได้จริง
ถูกต้องค่ะ เป็นส่วนสำคัญในการส่งต่อนักกีฬาสู่ระดับที่สูงขึ้นไปอีก
ทีนี้มาเจาะลึกเรื่องน้องคนหนึ่งที่ดูมี story น่าสนใจเป็นพิเศษจากกุดเชียงมี คือน้องแป้ง อุมารินทร์ แก้วกาหลงตำแหน่ง opposite
อ๋อค่ะ น้องแป้งมีเรื่องเล่าจากแหล่งข้อมูลหนึ่งนะคะ พูดถึงอาจารย์จรันซึ่งน่าจะเป็นโค้ชหรือคนที่ดูแลน้องแป้งมา คือท่านมองเห็นแววน้องแป้งตั้งแต่ยังตัวเล็กๆ เพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆเลย
แต่ตอนนั้นเหมือนยังมีคนมองว่าน้องยังตบไม่สูงเท่าไหร่
ใช่ค่ะ มีเสียงสะท้อนมาประมาณนั้นว่า จุดตบยังเตี้ยอยู่เมื่อเทียบกับส่วนสูง คืออาจจะยังไม่เด่นมากตอนแรก
ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ เพราะคนที่โพสต์เรื่องนี้เขาก็อธิบายเพิ่มว่า ตอนนั้นน้องเพิ่งเริ่มจริง ๆ กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงเลย
อือหือ
การจะพัฒนาเรื่องความหนัก จุดตบ มันต้องใช้เวลาสร้าง ตอนนั้นน้องเพิ่งจะ 14 เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับพัฒนาการตอนนี้นะคะ ที่ข้อมูลบอกว่าตอนนี้น้องแป้งนี่แบบเป็นสาวขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ตบหนัก เกมรับก็ดี ทำแต้มได้เยอะ
โห เปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเทียบด้วยนะว่าเป็นรองแค่ใบเตยเท่านั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใบเตยคือใครนะคะ อาจจะเพื่อนร่วมทีมหรือคู่แข่ง
แต่ภาพรวมคือพัฒนาแบบก้าวกระโดด
ชัดเจนมากค่ะ
การพัฒนาแบบนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ ในมุมของการปั้นนักกีฬาเด็ก
สะท้อนหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือสำคัญมากที่ต้องมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ อย่าเพิ่งตัดสินจากฟอร์มแรก ๆ อาจารย์จรันมองเห็นแวว แม้ตอนนั้นจะมีข้อจำกัด
ๆ ครับ
อย่างที่สองคือเรื่องของเวลากับกระบวนการค่ะ มันต้องใช้เวลาสร้างกล้ามเนื้อ ทักษะ ความเข้าใจเกม และก็ 3 คือการฝึกซ้อมที่เป็นระบบ และความอดทนทั้งจากเด็กเอง แล้วก็โค้ชด้วยที่ต้องค่อยๆ ปั้นกันไป
มีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าผู้เล่นที่ทั้งสูงและเก่งแบบน้องแป้งเนี่ย นานๆจะมีสักทีในบ้านเรา
อืม
เพราะปกติเราจะเจอแบบเก่งแต่ตัวเล็ก เยอะกว่า ดังนั้นพอมีแบบนี้สมาคมหรือคนที่เกี่ยวข้อง ควรต้องดูแลเป็นพิเศษ อันนี้น่าคิดนะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ตรงประเด็นนะคะ ในวอลเลย์บอลความสูงมันได้เปรียบอยู่แล้วโดยเฉพาะตัวตบตัวบล็อก แต่จะหาคนที่สูงด้วย แล้วก็คล่อง ทักษะดี เทคนิคเป๊ะพร้อมกันเนี่ย มันยาก
ใช่เลยครับ
ดังนั้นพอมีเด็กที่มีแววแบบนี้ การดูแลส่งเสริมให้ถูกทางมันสำคัญมากค่ะคำว่าดูแลเป็นพิเศษก็อาจจะหมายถึง วางแผนพัฒนาที่เหมาะกับร่างกายและวัย ป้องกันเจ็บ เสริมทักษะเฉพาะ หรือแม้แต่ดูแลจิตใจ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็กลับไปที่หลักการที่แหล่งข้อมูลหนึ่งพูดไว้คมคายมากครับ ว่าทุกย่างก้าวทุกความสำเร็จย่อมถูกกำหนดวางเป้าหมายทางเดินไว้ชัดเจนโดยทีมงานผู้ฝึกสอนคือโค้ช
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องฟลุก ต้องมีการวางแผน ฝึกซ้อม ชี้นำที่ถูกต้อง ซึ่งเรื่องน้องแป้งกับโรงเรียนบ้านกุดเชียงมีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลย
พอเรามองภาพรวมทั้งหมด ทีม U16 ชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างการคัดเลือกเด็กเก่งจากทั่วประเทศ กับเรื่องราวเบื้องหลังอย่างการสนับสนุนจากชุมชน จากโรงเรียนที่เป็นเหมือนโรงบ่มเพาะ อย่างเคสกุดเชียงมี แล้วก็การเติบโตของนักกีฬาเองอย่างน้องแป้ง
ใช่ค่ะ มันเหมือนเห็นระบบนิเวศของวงการวอลเลย์บอลไทย ที่พยายามจะเชื่อมส่วนกลางกับการพัฒนาจากรากหญ้าเข้าด้วยกัน ซึ่งสำคัญต่อความยั่งยืนนะคะ แล้วทางสมาคมเองเขาก็ส่งกำลังใจเต็มที่เลยค่ะ พร้อมกับประกาศรายชื่อ ก็บอกว่าขอส่งแรงใจให้นักตบสาวน้อยชุดนี้ สู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ
ถ้าให้ลองสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ครับ น่าจะได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ
คิดว่ามีหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือเราเห็นภาพทีม U16 ชุดนี้ชัดขึ้นเยอะ ไม่ใช่แค่รายชื่อ แต่รู้ที่มาเรื่องราวเบื้องหลัง ศักยภาพที่น่าตามดู อย่างที่สองคือความสำคัญของโรงเรียนชุมชน อย่างบ้านกุดเชียงมีที่พิสูจน์แล้วว่าสร้างนักกีฬาคุณภาพได้จริงๆ
รากฐานสำคัญ
ใช่ค่ะ และสุดท้ายคือเรื่องการพัฒนาตัวนักกีฬาเอง ที่ต้องมีทั้งพรสวรรค์ การฝึกฝน ความอดทน การสนับสนุนที่ถูกทาง อย่างกรณีน้องแป้งนี่ชัดมาก
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา หรือเราเรียนรู้อะไรได้บ้างครับ
อาจจะบอกเราว่าการจะสร้างนักกีฬาเก่งๆขึ้นมาได้เนี่ย มันซับซ้อนนะ ต้องการหลายอย่างประกอบกัน ทั้งระบบคัดเลือกที่ดี ที่มองเห็นเพชรจากทั่วประเทศได้
ครับ
แต่ก็ต้องมีระบบพัฒนามีท้องถิ่นที่แข็งแรง มีโค้ชเก่งๆ ทุ่มเท แล้วก็ต้องอดทนรอคอยการเติบโตของเด็กด้วยค่ะ มันต้องใช้เวลา
น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ จากเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ คือพอเราเห็นตัวอย่างการสนับสนุนจากชุมชนที่แข็งแรงแบบนี้ การทุ่มเทของโค้ชในโรงเรียน การอดทนรอพัฒนาการของเด็กที่มีแวว แต่ต้องการเวลาอย่างเคสบ้านกุดเชียงมีกับน้องแป้งเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามนะคะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะสร้างระบบแบบนี้ที่มันเอื้อต่อการพัฒนาแบบนี้ ให้มันเกิดขึ้นกว้างๆ แล้วก็ยั่งยืน ในกีฬาอื่นๆ ของไทย นอกเหนือจากวอลเลย์บอลได้ยังไง
นั่นสิครับ
หรือว่ามีบทเรียนอะไรจากโมเดลแบบนี้ ที่เราพอจะเอาไปปรับใช้กับกีฬาอื่น ๆ ได้บ้าง ก็น่าสนใจนะคะ